สมาคมนะครับ สมาคมเนี่ยลักษณะของสมาคมก็อาจจะแบ่งลักษณะสำคัญออกเป็น2ประการด้วยกันนะครับ ประการที่1คือนะ ความสำคัญอยู่ตรงที่ว่า จะต้องนะมีการก่อตั้งขึ้นมาเพื่อดำเนินกิจการ อันมีลักษณะต่อเนื่องตลอดไปนะครับไม่ใช่ก่อตั้งขึ้นมาเพื่อทำกิจการอย่างใดอย่างหนึ่งเป็นการชั่วคราว การก่อตั้งสมาคมต้องดำเนินการก่อตั้งโดยมีบุคคลหลายคนเข้าร่วมก่อตั้งกัน ไม่ใช่การก่อตั้งโดยบุคคลเพียงคนเดียว ประการที่2การก่อตั้งสมาคมนั้นมิใช่เป็นการหาผลกำไร หรือรายได้มาแบ่งปันกัน สมาคมเนี่ยนะครับจะไม่ดำเนินการนะแสวงหากำไรมาแบ่งปันกัน แต่ว่านะครับสมาคมยังสามารถที่จะหารายได้มาดำเนินกิจการได้ไม่ใช่ว่าสมาคมเนี่ยนะจะนะหารายได้ไม่ได้เลยนะครับยังหารายได้อยู่นะเพียงแต่ว่าจะเอามาแบ่งกันไม่ได้แค่นั้นเองโอเคนี่คือความสำคัญ ประการแรกนะฮะ ต่อมานะครับในเรื่องการก่อตั้งสมาคมนะที่ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะครับ ลักษณะสำคัญก็ประกอบด้วย3อย่างด้วยกัน ประการที่1ก็คือนะ สมาคมเนี่ยต้องนะมีชื่อ นะซึ่งชื่อเนี่ยต้องมีคำว่าสมาคมประกอบกับชื่อด้วย ยกตัวอย่างเช่นอะไรดีนะสมาคม นะ นักฟุตบอลสมัครเล่น นะ แห่งจังหวัดสุพรรณบุรีอย่างเงี้ยนะยกตัวอย่างเนี่ยนะครับ กรณีจะเห็นได้ว่านะครับมีคำว่าสมาคมประกอบอยู่ในชื่อด้วยนะครับแต่ว่าสมาคมเนี่ยจะอยู่ตรงส่วนหน้าก็ได้ส่วนท้ายก็ได้ส่วนกลางก็ได้ นะครับ ก็แล้วแต่นะครับไม่มีปัญหาเพียงแต่ว่าต้องให้มีนะคำว่าสมาคมประกอบอยู่ในชื่อนั่นเองนะครับ ประการที่2นะครับสิ่งที่ต้องมีก็คือข้อบังคับของสมาคม นะครับข้อบังคับของสมาคมเนี่ยนะครับก็จะมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับมีชื่อสมาคมนะ มีวัตถุประสงค์ของสมาคมนะเช่นเพื่อดำเนินการหรือร่วมมือกับ องค์กรการกุศล อะไรต่างๆก็ได้นะครับ ข้อ3นะครับนะที่ตั้งสำนักงานใหญ่นะที่ตั้งสำนักงานสาขาเนี่ยนะครับมีที่ไหนบ้างนะ ข้อ4นะวิธีการรับสมาชิกนะจะมีทั้งสามัญสมาชิกก็ได้นะครับสมาชิกแบบกิตติมศักดิ์ก็ได้นะฮะ ข้อ5อัตราค่าบำรุงสมาคม นะครับ ข้อ6นะข้อกำหนดเกี่ยวกับคณะกรรมการของสมาคมนะตัวอย่างเช่นมีอะไรบ้าง มีจำนวนกรรมการของสมาคมนะต้องมีกี่คนไม่เกินกี่คนเป็นต้นนะครับ2นะมีการตั้งสมาคมเนี่ยมาจากไหนมาจากการเลือกตั้งมาจากการแต่งตั้ง อะไรก็ว่าไปนะครับ3วาระการดำรงตำแหน่งของกรรมการสมาคมนะ4การพ้นจากตำแหน่งของกรรมการสมาคมแล้วก็5นะการประชุมของคณะกรรมการสมาคม ประการต่อมาก็คือข้อกำหนดเกี่ยวกับการจัดการสมาคมในเรื่องของบัญชี ในเรื่องของทรัพย์สินเนี่ยดำเนินการยังไงบ้างนะแล้วก็สุดท้ายในเรื่องของข้อกำหนดเกี่ยวกับการประชุมใหญ่นะครับอันนี้คือข้อบังคับนะที่สมาคมอย่างน้อยต้องมีสิ่งเหล่านี้นะครับ แต่นะครับสมาคมไหนจะมีมากกว่านี้ก็ได้นะครับจะเป็นกฎระเบียบอะไรมากกว่านี้ก็สามารถทำได้นะครับ แล้วก็การก่อตั้งสมาคมเนี่ยนะครับในประการสุดท้ายนะครับที่ต้องทำก็คือ นะนำไปจดทะเบียน นะครับถ้าสมาคมใดที่ได้จดทะเบียนแล้วก็เป็นนิติบุคคลนั่นเอง นะครับย่อมมีความสามารถมีสิทธิ์มีหน้าที่เนี่ยนะครับในทางกฎหมาย นะฮะสามารถดำเนินการอะไรได้ถ้ายังไม่จดทะเบียนนะครับหรือเขาไม่รับจดทะเบียนอย่างนี้ก็ไม่ถือว่าเป็นสมาคมที่ถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ ประการต่อมานะครับในการตรวจสอบคำขอจดทะเบียน นะครับเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วว่าจะเป็นสมาคมได้เนี่ยต้องมีการยื่นจดทะเบียนนะครับโดยนะครับถ้าเป็น ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับนายทะเบียนก็เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแต่ถ้าเป็น ในส่วนของกรุงเทพมหานครก็ให้อธิบดีนะครับก็เป็นนายทะเบียนนั่นเองในการรับจดทะเบียนสมาคม นะครับ ซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับในการตรวจสอบคำขอจดทะเบียนเนี่ยนะครับหลักๆก็จะมีอยู่5เรื่องด้วยกันที่นายทะเบียนเนี่ยจะต้องพิจารณานะครับ ประการที่1ก็คือคำขอจดทะเบียนสมาคมเนี่ยจะต้องถูกต้องตามกฎหมาย นะครับ เมื่อกี้ได้อธิบายไปแล้วใช่ไหมครับคำขอจดทะเบียนเนี่ยนะครับต้องประกอบด้วยอะไรบ้างนะครับต้องถูกต้องตามกฎหมายข้อ2นะครับข้อบังคับของสมาคมก็ต้องถูกต้องตามกฎหมายเช่นเดียวกัน นะ ข้อ3นะวัตถุประสงค์ของสมาคม จะต้องไม่ขัดต่อกฎหมายหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน หรือไม่เป็นภยันตรายต่อความสงบสุขของประชาชนหรือความมั่นคงของรัฐ สมาคมนักเลงหัวไม้นะมีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะไปกลั่นแกล้งนะคนอ่อนแออะไรเงี้ยนะครับนะถ้ามีวัตถุประสงค์แบบนี้นะครับอันนี้ก็คงไม่สามารถที่จะไปจดทะเบียนให้ได้นะครับเพราะว่าขัดต่อนะ ศีลธรรมอันดีประชาชนนะครับหรือขัดต่อกฎหมายนะครับ4นะครับรายการซึ่งจดแจ้งในคำขอนะหรือข้อบังคับต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ของสมาคมนะ แล้วก็ข้อ5ข้อสุดท้ายเนี่ยนะครับ ผู้จะเป็นกรรมการของสมาคมนั้นนะมีฐานะและความประพฤติที่เหมาะสมในการดำเนินการตามวัตถุประสงค์ของสมาคมอันนี้ก็เป็น ดุลพินิจนะครับของนายทะเบียนนะครับถ้านะครบถ้วนทั้ง5ประการนี้นะครับโดยหลักแล้วนายทะเบียนก็นะ จดทะเบียนนะเป็นสมาคมให้นะมีการออกใบสำคัญแสดงการจดทะเบียนให้แก่สมาคมนะครับแล้วก็มีการประกาศนะลงในราชกิจจานุเบกษานะครับ แต่ถ้ากรณีนายทะเบียนว่านะครับคำขอไม่ถูกต้องนะข้อบังคับไม่ถูกต้อง นะ รายการซึ่งจดแจ้งคำขอเนี่ยก็ไม่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์ นะครับหรือผู้ที่เป็นกรรมการเนี่ยนะครับมีฐานะหรือความประพฤติที่ไม่เหมาะสมเนี่ยนะครับก็นายทะเบียนจะมีคำสั่งให้ไปแก้ไขไปเปลี่ยนแปลงซะให้ถูกต้องนะครับคนที่จะขอจดทะเบียนก็ไปดำเนินการให้ถูกต้องนั่นเองนะครับ แต่กรณีที่นายทะเบียนเห็นว่านะ มีวัตถุประสงค์ของสมาคมเนี่ยที่ขัดต่อกฎหมายหรือศีลธรรมอันดีประชาชนนะกรณีเช่นนี้นะครับนายทะเบียนเนี่ยต้องไม่รับจดทะเบียนเลย นะครับเช่นสมาคมนักฆ่ารับจ้างฆ่าคนอย่างเงี้ยนี่มันชัดเจนนะวัตถุประสงค์เนี่ยนะกระทำต่อผิดกฎหมายผิดศีลธรรมอย่างนี้นายทะเบียนจะไปจดทะเบียนให้ก็คงไม่ได้นะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือว่านายทะเบียนสั่งให้แก้แล้วนะก็ไม่ยอมแก้อย่างนี้นายทะเบียนก็ไม่รับจดทะเบียนให้นั่นเองเนาะ นะครับต่อมาเนี่ยนะเราก็มาดูสมาชิกนะ สมาชิกก็มีหน้าที่อะไรบ้างนะตรวจตากิจการทรัพย์สินของสมาคม นะครับนะ ว่ามีการใช้ เงินใช้ทองถูกต้องหรือไม่ นะครับนะมีการชำระค่าบำรุงสมาคมนี่คือหน้าที่ของสมาชิกต้องชำระค่าบำรุง นะครับแล้วก็ข้อ3สมาชิกแต่ละคนมีความรับผิดในหนี้ของสมาคม ไม่เกินจำนวนค่าบำรุงที่สมาชิกนั้นค้างชำระอยู่ ฉะนั้นแล้วตัวเองเนี่ยมีเงินค้างอยู่เท่าไหร่ นะครับก็นะรับผิดชอบแค่นั้นงั้นถ้าสมาคมเนี่ยไปก่อหนี้ก่อสินอะไรนะเกินกว่านี้นะตนเองซึ่งเป็นสมาชิกเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องรับผิดชอบ นะครับนะรับผิดชอบเพียงแค่นี้เองนะฮะแล้วก็ สุดท้ายเนี่ยนะครับสมาชิกสมาคมเนี่ยจะลาออก นะจากการเป็นสมาคมจากสมาชิกสมาคมเนี่ยเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเว้นแต่สมาคมก็จะมีข้อบังคับให้เป็นพิเศษ ก็อีกกรณีหนึ่งนะครับ เรื่องต่อมานะการประชุมใหญ่ของสมาคม นะการประชุมใหญ่เนี่ยนะครับก็นะแบ่งออกเป็น2ประเภทด้วยกันก็คือการประชุมใหญ่แบบ สามัญ นะสามัญก็แปลว่าอะไรครับแปลว่าปกตินะครับนะ กับอีกการประชุมอีกแบบหนึ่งก็คือการประชุมแบบวิสามัญนะวิสามัญก็คือไม่ปกติหรือเป็นกรณีพิเศษนะเรียกวิสามัญนะ การประชุมใหญ่สามัญเนี่ยนะครับคณะกรรมการของสมาคมเนี่ยนะครับต้องเป็นผู้จัดการให้มีการประชุมใหญ่สามัญอย่างน้อยๆเนี่ยนะครับปีละ1ครั้ง จะจัดมากกว่านี้ก็ได้นะแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะจัดกันปีละ1ครั้งนะครับ ส่วนการประชุมใหญ่นะแบบวิสามัญนะก็คืออย่างที่บอกวิสามัญก็คือไม่ใช่ปกตินะไม่ธรรมดา มันเป็นการพิเศษอาจจะมีเรื่องเฉพาะกิจนะ อะไรต่างๆคือเกิดขึ้นมาเช่นมีโควิดเกิดขึ้นมานะอาจจะมีการเรียกประชุมใหญ่ นะครับนะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านะ สมาชิกไม่มีเงินจ่ายนะค่าบำรุงอะไรก็เนี่ยนะครับก็อาจจะมีการประชุมใหญ่วิสามัญได้นะครับก็อาจใช้คณะกรรมการ นะเป็นคนเรียกประชุมก็ได้ นะหรือสมาชิกนะครับก็สามารถเรียกประชุมได้เช่นเดียวกัน นะครับอันนี้คือเป็นกระบวนการ นะครับว่าสามารถที่จะ ดำเนินการโดยคณะกรรมการก็ได้นะครับหรือโดย สมาชิกก็ได้นะครับ ต่อมานะครับในเรื่องขององค์ประชุมนะ ในการประชุมใหญ่ก็ต้องมี องค์ประชุมนะครับซึ่งองค์ประชุมโดยหลักแล้วเนี่ยนะครับก็ดูที่ว่าไม่น้อยกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดจึงจะเป็นองค์ประชุม นะครับนี่ก็หลักการ หลักๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มติของที่ประชุมใหญ่ก็ถือเอาเสียงข้างมากเป็นประมาณนะครับเว้นแต่ข้อบังคับของสมาคมจะกำหนดเป็นอย่างอื่นเช่นนะต้องมีเสียงส่วนใหญ่เกิน3 ใน 4อะไรสมมติอย่างเงี้ยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วก็ถือเอาเสียงข้างมาก นะครับเป็นหลักการแล้วก็สุดท้ายในเรื่องของการ เลิกสมาคมนะครับการเลิกสมาคมก็มีอยู่8กรณีด้วยกันนะครับนะกรณีแรกก็คือเมื่อมีเหตุตามที่กำหนดในข้อบังคับ นะครับเกิดขึ้นมาเนี่ยนะครับข้อบังคับก็กำหนดว่าถ้ามีเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นนะก็ให้นะทำการเลิกสมาคม นะครับหรือกรณีที่2ก็คือถ้าสมาคมตั้งขึ้นไว้เฉพาะระยะเวลาใดเมื่อสิ้นระยะเวลานั้นแล้ว เมื่อสิ้นแล้วก็เลิกไปนะ3ถ้าสมาคมเนี่ยตั้งขึ้นเพื่อกระทำกิจการ ใดๆก็ตามเมื่อกิจการนั้นสำเร็จไปแล้ว นะ4ที่ประชุมใหญ่มีมติให้เลิก5ล้มละลาย 6นายทะเบียนถอนชื่อสมาคมนะแล้วก็7นะโดยคำสั่งศาลนะ8นะโดยสภาวัฒนธรรมแห่งชาตินะครับอันนี้ก็เป็น เฉพาะบางสมาคมนะครับที่สภาวัฒนธรรมแห่งชาตินะครับ ได้ ยกเลิกได้นะครับ แล้วก็ผลจากการเลิกสมาคมก็ให้มีการชำระหนี้ต่างๆนะครับแล้วก็มีการจัดการทรัพย์สินนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของสมาคมนะครับในเรื่องพื้นฐานนะครับในรายละเอียดเนี่ยนักศึกษาสามารถ ไปดูนะในตำราได้นะครับอันนี้ก็ขอ จบนะครับในตอนแรกก่อนนะครับของสมาคมครับ